เป่าขึ้นมา เป่าไปใส่ ไปแล้วนะไปกับพ่อนะ <laughs> ไปไม่ใช่ซื้อกล้วยไปให้เรากล้วยหมดแล้ว
เออบ่ว่าดอกลูก
โอ้ยพญานาคไหลหนาติเอ้ย เครียดอ่ะ
เครียดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะง้อน่ะ
เครียดเอ้ย เครียดง่ายๆ อีปังโมโหจะเครียดเป็นเลยอีปังเนี่ย เครียดเป็นอีเป่าน่ะมันน้อยใจ ไป